ขอยืมซิมก่อนได้ไหมไม่กล้าคุยกับพี่เพราะว่า
ไม่
เขาเป็นหัวหน้าเรา ประมาณ 50,000 กว่าบาท
คือต้องบอกก่อนว่าจะเล่นอีกไหมพนันอ่ะ
ไม่ถ้าเป็นของพี่ผมแจ้งตำรวจไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา Epic Time ฮะวันนี้นะทีมมันมีคนคนหนึ่งอะมันทำรายการชื่อว่า Homeless นะฮะคือช่อง Kyutae oppa ล่าสุดมันไปหาไปมาฮะ
ใช่
แล้วตอนช่องที่สองที่มันมาคือช่องเรากูว่าแล้วมันต้องมาที่นี่นะฮะทุกคนมันมาจริงแล้วตอนมันอยู่บ้านหลังนู้นฮะคราวนี้มันมีอันนึงที่ผมอยากทำคลิปอยากรู้เหมือนกันว่า Kyutae oppa เนี่ยชีวิตมันจะเป็นยังไงดีขึ้นหรือเปล่าเพราะว่า Kyutae เป็นคนที่ซื่อ
ใช่
บริสุทธิ์
ก็ได้
เป็นคนโดนหลอกง่ายอย่างเรื่องทีมงานอะไรเราจะเห็นภาพกันอยู่แล้วแล้วเรื่องจริงๆที่ผมจะบอกคือมันเป็นคนซื่อมันหนักกว่านั้นอีกในชีวิตจริงที่ผมสนิทกับเขาเขาจะเป็นคนที่แบบว่าอะไรก็ได้ยอมได้แต่ผมเชื่อว่าหลังจากที่ผมแบบคุยกับเขาเยอะๆสั่งสอนเขาเนี่ยเชื่อว่าเขาเนี่ยน่าจะมี
อาจารย์เอก
skill เก่งขึ้นแต่วันนี้ในเมื่อมันมาอยู่สตูตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ Kyutae oppa กันว่ามันมีภูมิคุ้มกันในการต้านคนพวกนี้ยังไงกันบ้าง
อ่า
ซึ่งผมบอกแผนแล้วว่าพี่โก้ถุงแป้งตาลเขาต้องทำอะไรบ้างเรารู้นะ เราจะมาดูว่า Kyutae oppa เนี่ยจะมีภูมิต้านทานกับคนพวกนี้หรือเปล่ามีแล้วทีมจากที่แบบสั่งสอนมันมาประมาณปีหนึ่งอะ
น่าจะมีแล้วแหละเพราะว่าช่วงนี้ชีวิตเขาก็เจออะไรมาหนักมากนะทุกคนทั้งโดนแบบว่าโกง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 
มีอยู่อย่างเดียวเลยเหรอ
โดนเยอะมาก คือเป็นคนเกาหลีที่สวยที่สุดในประเทศไทยแล้วตอนเนี้ย
ก็ไม่เท่าไหร่นี่
ถ้าคลิปนี้ถึง100,000ไลค์เอา 50,000 พอผมจะพาคิวเทไปทำบุญพาคิวเทไปทำ5 วัด 24 ชั่วโมงกัน
9 วัดครับ
9 วัดนะ9 วัดคือถ้าจะนับว่ามันโดนโกงไงคือนิ้วตีนไม่พอนะคือแบบน่าประมาณนั้นเขาทำสถิตินะวันนี้เราจะอันนี้คือทีมไม่รู้เราไม่ได้เตรียมครับเราจะมาดูว่าคิวเทเนี่ยมีภูมิคุ้มกันขึ้นหรือเปล่ากับถ้าเจอคนมาตรการอย่างเงี้ยมาดูกันว่ามันจะรับมือไงเพราะอันนี้มันไม่บอกเราไม่บอกมัน
แต่อาจจะไม่มีก็ได้นะเพราะทุกวันนี้ยังโดนโกงอยู่เลย
เราไม่รู้ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะตื่นสัก 10 โมงอ่ะดูทรงแล้วแม่งตื่นสายแหละมันตีหนึ่ง
แต่วันนี้พี่ตื่นเช้านะ
เอาแน่นอนเพื่อแกล้งคนเอาอยู่แล้ว
แกล้งคนอื่นตื่นสว่างเลย
โอเค ตามนั้นนะบอกแผนแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีมาตรการอะไรบ้างในการจัดการคิวเทครับไปดูกัน
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของบ้านปะเนี่ย
<laughs> ช่วงนี้ไม่มีบ้านไม่มีบ้านอยู่ไปก่อน
ทุกคนครับตอนนี้ก็ Kyutae oppa ลงมาแล้วพิมพ์นะฮะ
อ่า
ซีโอ
อ่า
และเดี๋ยวเราให้เริ่มแผนการได้เลยทุกคนคือ
อ่า
step แรกนะครับเราจะให้ไอ้ตาลมายืมเงินแม่พิมพ์บอกพิมพ์บอกไอ้ตาลหน่อยพิมพ์บอกเลยว่าให้ตาลยืมเงินครับ step แรกก็คือเดี๋ยวตาลจะมายืมเงินคิวเทบอกว่าตัวเองติดพนันมาดูซิว่าคิวเทจะให้ยืมเงินหรือเปล่าทุกคน
ก็เดี๋ยว อันนี้ไปถ่ายหุ้นส่วนต่อ
มันทำอะไรนะรายการชื่อนะ Homeless ใช่ไหม
Homeless ใช่ รายการนี้ก็คือมาจากการโดนโกงอีกแล้วแหละทุกคน
เฮ้ยเกาหลีแต่งหน้าโอ้ยตบแบบนี้กูตบให้ไหมซิม
อ๋อตาสวัสดีครับพี่
เมื่อกี้ทีมพิมพ์บอกตามใช่ไหม
ใช่ บอกไปแล้ว
ตามมาแล้วเห็นไหม
ซิมว่างไหม
ไอ้นะครับ
ว่าง
ว่างว่างไม่มีอะไรเรื่องเอาไปมาอัพไฟเฉยๆปรึกษาเหรอ
มีเรื่องปรึกษานิดนึงขอนั่งด้วยได้ไหม ใช่ใช่ปรึกษาซิมเนี่ยแหละ
เรื่องอะไร
ซิมเคยเป็นหนี้ไหม
นี่เหรอก็นี่แบบไหนอะสินเชื่ออย่างนี้เหรอ
หนี้แบบไปยืมเขามาหรือว่าอะไรเงี้ย
ไม่เคยยืมนะแต่ยืมแบบก็20
ไม่
บาท100 บาทอย่างเงี้ยก็มีบ้างใช่
โอ้โห แบบมีหลักหมื่นหลักแสนอะไรเงี้ย
แต่ อ๋อไม่มีผมปกติไม่เคยยืมตังค์ใคร
ไม่เคยเลยใช่ไหม เรื่องเนี่ยผมไปเสี่ยงดวงกับเพื่อนมาทีนี้ใช่
นะ เสียงดวง
ใช่ใช่ใช่แล้วทีนี้มันแบบว่า
กาชาปองเหรอ
คล้ายๆกาชาปองเป็นกาชาปองของประเทศไทย
ใช่พูดเก่งเลย
ใช่ใช่เป็นกาชาปองของประเทศไทย
อ๋อ
แล้ว
ลูกเด้งเหรอ
ไม่เด้งมันเป็นลูกเหลี่ยมๆใช่ใช่ใช่
ลูกเหลี่ยมๆคืออะไรวะไม่ปกติรู้จักแต่ลูกเด้งอะ
อืมลูกเหลี่ยมๆคล้ายๆลูกเต๋าแหละทีนี้เราเดิมพันผิดก็เลยเสีย
ใครตาย
เสียเงินเสียเงินไม่กล้าคุยกับพี่เพราะว่าเขาเป็นคนน่ารัก
ไม่ ถึงอะไร
ใช่ใช่ประมาณนั้น
ไม่ถึงพวกยูฟ่าอี678อีหนังโป๊ไอ้พวกนั้นเหรอ
อ่า ประมาณนั้นแต่ไม่ใช่หนังโป๊
ไม่มันไม่ควรเล่นเว้ยพวกเนี้ย
อืม
มันไม่ควรเล่นเนี่ยไม่ได้แล้ว
ไม่เห็น
มึงต้องทำใจวะ
เห็นซิมกับสนิทกับพี่เอกอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าขอยืมซิมก่อนได้ไหม ถ้าเงินเดือนออกเดี๋ยวทยอยคืนให้อะไรแบบเนี้ยเฮ้ยผมก็เอ้ยเห็นซิมสนิทกับพี่เอกก็เลยแบบว่าช่วยผมหน่อยได้ไหม
ไม่แต่เรื่องแบบนี้ต้อง
ไว้ผมขอได้ไหมจริงๆจริงๆเลย50,000
บอก
50,000แบบมันประมาณ53,000นะแต่เอาที่ซิมไหวก็ได้แบบว่าเอ้ยได้เท่าไหร่เนี่ยผมคิดว่าซิมน่าจะมีแหละ
เอาจริงป่ะพนันอ่ะไม่ควรเล่นเว้ยคือต้องบอกก่อนว่าจะเล่นอีกไหมพนันอ่ะ
อืม
เข้าไปคิดก่อนก็ได้แล้วบอกผม
ได้ ซิมผมคิดได้แล้ว
เดี๋ยว
ผมว่าผมจะไม่เล่นแล้วผมเลิกเลยเลิกขาดตลอดชีวิตเลย
เมื่อกี้เข้าไปเรื่อง
ตอนเปิดประตูแล้วผมรู้สึกว่าเออสิ่งที่ซิมพูดก็จริง
เอาอย่างนี้ไอ ตอนเนี้ย50,000อาจจะเยอะไปสำหรับผม
อืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อาจจะสัก 2-30 หมื่นได้ไหม
ได้
แล้วจะต้องคืนนะ
ได้
เพราะว่า
ผมสัญญาจริง
ถือว่าไอเป็นบทเรียนเนาะพนันมันไม่ได้นะบั
ไม่ทำแล้วผมไม่ทำแล้ว
ญชีอะไร
เป็นนี่สแกนก็ได้ครับ
สแกน เชี่ยมาขอคนไร้บ้านอีกตายแล้ว
จริงๆอ่ะ มันยืมได้ไหมผมมองว่าถ้าสมมุติเป็นเรื่องจริงอ่ะมันก็ไม่ควรหรอกเนาะครับทีมเนาะ เรายังไม่รู้จักกันดีเลยอย่างเงี้ยหรือว่ามันคิดว่าเป็นทีมงานเราวะมันเลยให้ยืมมีสิทธิ์เนาะ
ไม่เอาจริงๆคือแบบว่าจิมใจอ่อนทุกคน <laughs>
เดี๋ยวให้มันมาดูคลิปตัวเองนะ <laughs> ตอนลงไว้
เออ
อ่ะ
โอเค ซิมขอบคุณจริง ไม่ลืมไม่ลืมเลยจะไม่ลืมเลยแล้วเดี๋ยวคืนให้แน่นอน
ใช่มีสลิปแล้วนะต้องคืนนะ
มีแน่นอนแน่นอนซิมอัดเสียงอะไรไว้ได้เลย
ไม่
อันนี้ขอบคุณขอบคุณซิมจริง
คือ ไม่คืออะไรก็แล้วแต่คืออย่าเล่นพนันเว้ย
ๆอืม
และอีกอย่างก็คือมันไม่ช่วยอีกแล้วอันนี้ถือว่า
อืม
ก็จะโดนไล่ออกเนาะ
รอดแล้ว
ได้ไปแล้วทุกคนได้ไปเรียบร้อยแล้ว
ว่าแล้วต้องให้ยืมเดาถูกแล้ว
เขาอาจ จะแบบว่าด้วยความที่แบบตาลเดือดร้อนไงอาจจะแบบช่วยเพราะเดือดร้อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อย่างที่บอกผมเคยบอกนะว่าช่วยได้ไหมมันเราจะช่วยทุกคนมันไม่ได้เว้ยเข้าใจป่ะแบบมันต้องดูตัวเองว่าบางทีมันไม่ได้มาแบบยืมจริงๆมันคุณมันหลอกก็ว่าอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะเนี่ยซิมยังมีสายโอนไวอยู่นะทุกคนต้องแก้นะฮะเรื่องนี้เดี๋ยวคนต่อไปครับเดี๋ยวให้ทั้งทีมครับทีมไปบอกว่าแบบหิวข้าวมาซื้อดิว่าจะเลี้ยงข้าวเปล่าอ่ะดูนี่ต่อไปแบบให้ทุกคนช่วยกันยุครับว่าคิวเทจะเลี้ยงข้าวหรือเปล่า
อุ้ยซิมกินข้าวเหรอมาม่าพี่โก้หิวข้าวสั่งไหมพี่ กินข้าวป่ะพี่แป้ง เออกินไหมหิวอ่ะกลิ่นมันลอย
ไอ้ขอโทษขอโทษไอ้
เออกลิ่นลอย
กินข้างนอกก็ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซิมกินเลยกินเลยกินเลย
อ๋อเหรอขอบคุณครับ
เฮ้ยซิม
อ่ะ
สั่งข้าวซิม
ไอ้นะ
ไม่สั่งอะไรมากินเหรอซิม
เอาผมกินมาม่าก็โอเคแล้วไม่เป็นไรพี่สั่งเลย
เลี้ยงหน่อยได้ไหมอ้าวเลี้ยงหน่อยได้ไหม
ไอ้ผมเพิ่งใช้ตังค์ก้อนใหญ่ไปเพิ่งเจอ
มื้อเดียว
เอาไม่ต้องผมก็ได้เนี่ยน้องๆเนี่ยโอ้ยคนอยู่กันเยอะ เลี้ยงไหมเลี้ยงไหม
ดูหน้าดิหิวข้าวมากเลยเนี่ย
อ๋อหมายถึงให้ผมสั่งข้าวให้กดเก็บให้ใช่ไหม
แต่ว่าแก๊ปแถวเนี้ยมันไม่ค่อยอร่อยแต่มันมีร้านนึงอ่ะอร่อยแต่มันไม่มีในแก๊ป
มันเป็นร้านอะไร
หมูทอดอะไรสักอย่าง
ไก่จง
หมูทอดเหรอ
เออ ใช่ใช่ใช่
ใครจะไปซื้อเดี๋ยวผมให้ตังค์ให้
ไม่แต่มันน้องติดงานด่วนนะของพี่เอกนี่ไงคลิปต้องลง
เราแต่มาม่ามันจะอืดแล้วอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่
มันอื่นไม่เยอะหรอกอ่ะซิมไปซื้อให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวเอากุญแจรถเฮ้ยเอากุญแจมอเตอร์ไซค์มาดิไอ้
คิวเทดิ
ซิมไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมตอนนี้ไม่ถ่ายอะไรใช่ไหมเดี๋ยวฝากซิมไปซื้อหน่อย ซิมขับคันนี้ไปก็ได้ มันอยู่ไอ้ตรงนี้มันอยู่ตรง
หน้าปั๊มหน้าปั๊ม
หน้าปั๊มเดี๋ยวซิมออกไปออกหมู่บ้านไปเลี้ยวซ้ายเนาะแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปผ่านวัดแล้วก็เลี้ยวขวามันถึงแล้วนั่นแหละ
ให้ผมขับไปเหรอ
พอดีน้องติดงานกัน รบกวนหน่อยรบกวนหน่อยอาจจะไม่นานไม่นานขับไป 5 นาที
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
10 นาทีเอง
ไม่มีกี่คนนะ
จะ15
15ห่อกันนะ
อ๋อ
เฮ้ยขอบคุณซิมมากซิมเลี้ยง รบกวนหน่อยรบกวนหน่อยครับซิม
ได้แล้ว
นี่กุญแจอยู่ข้างนอกเลย
เอาไปจริงเหรอ
เฮ้ย
หนึ่ง ไปยิง เห็นไหมเห็นไหม
ขับมอเตอร์ไซค์ไปเลยเหรอ
ทุกคนครับผมไม่คิดว่า Kyutae oppa จะไปจริงนะทุกคนนะ
นั่นดิเขาอุตส่าห์แต่งตัวเซ็ตผมแต่งหน้าตั้งนานทุกคน
อย่างที่เราบอกครับเราก็บอกน้องว่าให้ปฏิเสธคนอะไรที่ไม่อยากทำก็บอกไปเลยไม่ทำไม่สะดวกอะไรเงี้ยจากเกรงใจคน
คือจริงมันไม่สะดวกจริงๆนะทุกคนเมื่อกี้จากที่แบบเมื่อกี้คือมันกำลังแบบว่าแต่งหน้าทำผมแล้วก็ใส่ชุดสูทเพื่อที่จะออกไปถ่ายงานนะทุกคน มันจะมีการออกไปข้างนอก
เป็นเพราะอะไรเพราะว่าโดนลุมเปล่ามีสิทธินะโดนลุม
เมื่อกี้ก็มาทั้งบริษัทนะทุกคน
เฮ้ยพี่แป้งข้าวมาแล้วพี่แป้งข้าวมาแล้ว ข้าวเหนียวหมู
มาจริง
โอ้ย ไกลไหมร้อนไหม
เฮ้ยหมูเหรอ
ร้อนเนอะงั้นเดี๋ยวเข้าไปห้องตัดต่อเลยก็ได้ อันนี้ซิมไม่ได้ซื้อมาของซิมใช่ไหม
ผม
โอเคขอบคุณมากครับซิม
มา มา
เดี๋ยวแผนต่อไปนะจะลองมาดูซิว่าให้ไอ้ก๊อฟเนี่ยมาพูดเรื่องแต่งรถแล้วดูดิว่าเอารถอะไปทำช่องแล้วแต่งให้ก๊อฟฟรีไหมดูดิมันจะปฏิเสธไงเนี่ย
ได้
อย่าบอกนะทดสอบหมดคือรับหมดทุกอย่างนะอันนี้สองอย่างอะนะสองอย่างคือมันทำให้หมดเลย
มันจะทำป่ะเนี่ย
ไม่รู้ครับเดี๋ยวมารอดูนะฮะ Kyutae oppa เรา
ที่ฝีมือก๊อฟแล้วเดี๋ยวลองดูว่าก๊อฟจะทำให้ซิมไอ้นี่ได้ไหม
ซิม วันนั้นเห็นนี่ใช่ไหมที่ซิมแต่งรถใช่ไหม
แต่งรถอ๋อใช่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 
เท่าไหร่หรอแต่งรถ
โอ้อันนั้นก็โดนโกงอยู่
รถเหรอ มีรถอะไรบ้าง
จ่ายไปตั้ง4 ล้านเนี่ย
วันนั้นเห็นอยู่
ไอ้ที่มันไฟไหม้ไปอะ
แพงไหม ค่าของแต่งอะไร
โอ้ก็เขาแต่งก็หลายล้านอะอ๋อชอบเล่นรถเหรอ
ใช่ผมแต่งรถอยู่ไง
คันอะไร
เนี่ยขับแจ๊ส
จริงเหรออ๋อใส่แจ๊สใช่ไหม
ใช่แบบ
แต่งไปเยอะไหมตอนนี้
ก็ ไม่ค่อยเยอะนะก็ ขาดหลายอย่างอยู่แต่ก็แต่งของมีของแต่งอยู่นิดหน่อยแบบว่านั้นมีมันเสนอ เห็นซิมชอบทำคลิปแกล้ง
ใช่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 
แต่ว่านี่ไงลองไหมแบบแกล้งเนี่ยขโมยรถทีมงานอีปิกไทม์
รถใคร
เนี่ยคันนี้แจ๊สเนี่ยไปแกล้งผมไปลงช่องซิมไง
อ๋อหมายถึงให้ผมทำคลิปเอารถไปแต่งอย่างนี้เหรอแกล้งไปแต่งเหรอ
ใช่
มันก็ไม่ใช่แกล้งดิแบบนั้นอะ
200,000ไงแต่งรถ200,000แบบราคาแบบแรงๆใช่
แต่หมายถึงเอาไปแต่ง
ใช่
200,000
ใช่
เดี๋ยวดีนะ
ดีไหมดีนะ
ดีนะ
เป็นไงซิมเอาไปทำวันไหน หรือว่า
อะไรนะ
จะไปทำวันไหนดี
วันไหนหรอ
ใช่ใช่
ไอ
หรือว่าจะโทรนัดเลยไหมร้านอะไรเงี้ย
เอาเดี๋ยวนะมีร้านด้วยเหรอ
มีร้านทำไมเดี๋ยวโทรบอกเขาเลย
เอาหมายถึงดูร้านไว้แล้ว
ใช่
คือตอนเนี้ยผมไม่รู้ดูอยู่หรือเปล่าทำรายการ homeless เนาะคือมัน ไม่ได้อยากทำเกี่ยวกับรถอะไรอย่างเงี้ยรถรู้สึก200,000มันสูงไปหน่อยโทษทีว่ะ
อะไรวะ แค่นี้
ไอ้นะ
จบแล้วแค่นี้ก็ไม่ทำ
ไม่น่าไม่ทำไม่ได้โทษที
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
ทำไม่ได้โทษทีอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเขาปฏิเสธทุกคนอันแรก
นะนี่ต้องอย่างนี้ต้องเป็นเศษเลยแบบไม่เอาอย่างเงี้ยเนี่ยต้องหามันเมื่อกี้บอกว่ามันทำรายการคมอยู่ไม่ได้ทำรถอะไรอย่างเงี้ยทุกคนครับสุดยอดมากฮะ คิวเท สามารถทำภารกิจแรกผ่านนะฮะ เดี๋ยวมาดูภารกิจต่อไปก็คือเดี๋ยวผมนะจะให้ถุงแป้งขโมยเงินบนโต๊ะดูดิไอซิมจะทำยังไง ให้เห็นต่อหน้าเลยอ่ะเดี๋ยวจะทำยังไงทุกคน
เรามาดูกันดีกว่า
บอกถุงแป้งเริ่มภารกิจเลยเฮ้ยคิดดูบ้านปฏิเสธเริ่มเป็นละไม่ทำครับนี่ มันจะเขินจริงบอกว่าเรามาแอบถ่ายอะไรเงี้ยเพราะมันเขินนะมาดูคลิปตัวเองอะ คือภารกิจของถุงแป้งเนี่ยทุกคนคือจะเป็นการที่ขโมยเงินออกจากกระปุกออมสินของเรานะต่อหน้า คิวเท แล้วคิวเทจะมีแอคยังไงทุกคนนะ
นะคะซึ่งจะบอกว่าพฤติกรรมที่ทีมงานเราทำทั้งหมดนะคะเป็นการแสดงนะคะทุกคนห้ามทำตามเด็ดขาดนะคะคือเราคัดมาแล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีทั้งนั้นทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะอย่าไปทำตามสักเรื่องนะคะทุกคน
เราแค่จะมารู้ว่า คิวเท oppa จะปฏิเสธคนได้หรือเปล่าหรือจะทำยังไงสถานการณ์ถ้าเจอคนประเภทนี้อีกซึ่งก็ไม่ปฏิเสธ2อย่างปฏิเสธอย่างหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะปฏิเสธเรื่องรถอ่ะ
1 ใน 3
แต่ตาลได้เงินไปแล้วนะทุกคน
ตาลรวยไปแล้วทุกคน
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ไอ้ อะไรกระปุกออมสินเนาะ
ทำไมหรอซิมของพี่เอง
ของพี่ใช่ไหม
ใช่ไปวางไว้โต๊ะพี่ทีมีคนมาแกล้งหยิบ
อันนั้นของพี่ทับทิมหรือเปล่ากระปุกออมสินเห็นเขา หรอ อ๋อ โอ้
ของพี่เองซิม
อืม แต่อุ้ยแต่ ถุงแป้งใส่หลายพันอยู่นะเนี่ย
ใช่ก็ใส่มาหลายวันแล้วไงใส่มาหลายเดือนแล้ว
อ๋อไม่
ก็ใส่ทีละพันทีละพันทีละพันไง
อ๋อ
ผมว่าเดี๋ยวมันจะโทรมาหาผมแน่เลยชัวร์เนี่ยโทรหาผมแน่นอนหาฟิวอยู่
ไปที่รถดีกว่า
ไม่ทำให้ออกไปข้างนอก
มันไม่เนียนอ่ะรู้ไหมคือตรงไหนคือจุกแป้งก็รู้ว่าออกมาอย่างเงี้ยโทรหาผมจริงป่ะมึงส่งข้อความมาดิ เนี่ยจุกแป้งไงก็รู้ครับเนี่ยซิม
จริงเหรอโทรมาจริงด้วย
หรือว่าไง อะไรวะเรื่อง ทำไมวะ ของทับทิมใช่ป่ะของทับทิมอ่ะ หรอ ใช่ป่ะทับทิม หรอ
ใช่หรอ
ใช่หรอ เออเดี๋ยวกูกลับไปแล้วเนี่ยกินข้าวใกล้เสร็จแล้วครับทีมเดี๋ยวกลับไป10 นาที เออเดี๋ยวกลับไปคุยโอเค โอเคใจเย็นใจเย็น10 นาทีเจอกันเอาตัดสายกูด้วย ดูมันเดือดมากทุกคนตอนเนี้ย
อ๋อพี่เอกครับที่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรขึ้นวะ
แอนไม่มี
แป้งขโมยตังค์ที่ไหนซิมบอก
ไม่ใช่ไม่พี่ไม่ใช่ใครขโมยพี่ไม่มี
เกิดอะไรขึ้น
ไม่
ขโมยอะไร
ไม่ซิมบอกเลยเกิดอะไรขึ้น
ขโมยอะไร
มันบอกมัน
ไม่
ขโมยอ่ะ
ไม่มี
ไอ้ซิมมันบอกอ่ะ
แล้วซิมฟ้องอะไรขโมยอะไรบอกไม่มี
มันไม่อะไรขโมยอะไรไม่มี
ไม่คือ
ขโมย
แป้งยอมรับไหมซิมบอกว่ามึงขโมยตังค์
ไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมยไม่มีใครขโมยอะไรผมนั่งอยู่ตรงนี้ขโมยอะไร
ไม่ถ้าแป้งขโมยพี่ส่งแจ้งตำรวจไงสรุปขโมยบ้าง
ไม่คือตำรวจอะไรไม่มีขโมย ไม่
อ้าวซิมใส่ร้ายเหรอ
ไม่
บอกว่าขโมย
ไอ้กระเป๋ากระปุกอันนั้นของใครของพี่ป่ะ
อะไรของพี่
อ้าวในบอกว่าของมึงไงของมึงไงเมื่อกี้หยิบอยู่เลย
หยิบหรือเปล่าไม่รู้เลยกล้องวงจรปิดก็มี
เพราะทีมจำได้ป่ะใส่เงินกี่บาทจำได้ป่ะ
น่าจะประมาณเกือบ 5,000 มั้ง
ไหนมาดูดิ
ไอ้กล้องวงจรมันมีนี่
ไม่ต้องพูด
ลองดูก่อนลองดูก่อน
อ่ะไหนเปิดดูดิ
นี่เห็นไหมแบงค์พันอยู่ไหนนี่พี่ทับทิมซับพี่มีแค่50 บาทเหรอชีวิตเนี่ย
จำได้ใช่ไหมใส่เท่าไหร่
เกือบ 5,000 แล้วนะ
เดี๋ยวดิ
ประมาณแบบ
ไหน
520
520แล้ว
เนี่ย520ตอนแรกมีเท่าไหร่5,000ใช่ไหมอ่ะโอเค1,000ละอ่ะพันหนึ่งละพันเดียวมัน5,000อ่ะโอเคอ่ะ2,000อ่ะ3,000
3,000
4,000
4,000นี่ไงแบงค์พันนี่ไง
พี่น่าจะมีเป็นหมื่นเว้ยพี่ลืมแน่เลย
ก็พี่บอกมี5,000ก็พูดอยู่เนี่ยซิม
มึงดึงไป5,000เมื่อกี้
ไม่มีมันเลิกเลยไหมมาค้นเลย
มึงดึงไป 5,000
ซิมเอางี้คือแบบตอนนี้เหมือนซิมจะใส่ร้ายทีมงานพี่
ผมไม่เอาผมจะใส่เลยทำไม
อย่างนี้แม่งมาโทษทีมงานพี่อย่างนี้พี่แบบไม่โอเคนะเว้ย
อย่างนี้เขา
ไม่หลักฐานคืออะไรตอนนี้มึงบอกว่าถุงแป้งขโมยตังค์เนี่ยอยู่ครบเลยเนี่ยซิม
ถุงแป้งจำได้ไหมถุงแป้งผมมองถุงแป้งอย่างเนี้ยผมมองถุงแป้งอย่างเนี้ยถุงแป้งก็มองผมแล้วก็ยิ้มอ่ะแล้วผมก็หมุนเก้าอี้อย่างเนี้ยแล้วผมมองอีกทีแล้วถุงแป้งก็เอาเงินกลายมาแคะแคะแคะแล้วเงินก็ไหลออกมาผมจำได้ใช่ไหมจำได้ไหมถุงแป้งก็จำได้เนี่ยไม่ต้องมาหัวเราะเลย
ไม่มี อ่ะแล้วมันมีไหมล่ะซิม มันมีไหมอ่ะ พี่เอกอะไรอ่ะดูดิ พี่เอกดูดิ
ไอ้โจรมึงเป็นโจร
ตอนอะไรวะเงินก็อยู่ตรงนี้5,000
เชื่อ
ซิม
มัน
พี่มองว่า
ไม่ได้เอาจริงมาถุงแป้งผมไม่ได้มองถุงแป้งอย่างนั้นนะ
มึงใจเย็นก่อนมึง
อ่ะแล้วมันมีไหมอ่ะมันไม่มีเงินมันไม่มีเงินอยู่ที่พี่เลยซิม
ผมมองถุงแป้งอะเป็นเลขาที่ดีมาตลอดเนี่ย
ลองดูเมื่อกี้เอาเขาออกมาแล้วเขาใส่เก้าอี้หรือเปล่าเอ้ยใส่
ใช่มันไม่มีเงิน
อ้าวดู
กระเป๋าหรือเปล่า
ไปดูเงินปะเงินสดในกระเป๋าก็ได้นะไม่มีสักบาทเลยไม่เคยพกเงินสดอยู่
มีไหม
ซิมเอางี้เดี๋ยวพี่มองว่ามึง
แล้ว
โจรคนไหนจะใส่ตรงนี้ใส่ในกางเกงในหรือเปล่า
มา
ไปดูด้วยกันไหมล่ะไป
ซิ ม มึงมาอย่างเงี้ยมึงสร้างปัญหามึงว่าเลิกถ่ายดีกว่ามึงออกไปจากบ้านกูไป homeless อ่ะมึงออกไป
พี่เอก
ไม่มึงมาโทษทีมงานกูเงี้ยมันไม่ได้
เอาแล้วผมจะไปไหนตอนเนี้ย
เอาก็ไปอยู่ที่อื่นไปมึงออกไปเลยไป
ผมไม่มีบ้านดูจะ
มึงออกไปเลยเอ๊ะทีมงานเอาขนของออกไปเป็นอย่างเงี้ยแม่งมาโทษทีมงานเราไม่โอเคเว้ย ล็อกตัวไปหน้าบ้านเลยพี่มองว่าตอนนี้น้องสร้างปัญหาแล้วไปเอาล็อกออกไปเอาไปคุณออกไปหมดเลย ออกไปเลยออกไปเลย
เฮ้ยเอามา
นี่แล้วนะ
เอาไปทิ้งไป
มึงไม่ต้องมาแล้วนะแม่งมาแล้วเป็นอย่างเงี้ยสร้างปัญหาไป
พี่ไม่เชื่อผมเหรอ
มึงไม่มาบ้านทีมงานไป ลงก่อนแล้วเฉลยเลยไหมให้พิมพ์เฉลยเลยปะ
เฉลย
จะไปแล้ว
พี่เอก
ไม่มึงมาโทษทีมงานกูเงี้ยมันไม่ได้
เอา
จะทำให้ทีมงานแตกแยกไปออกไป พวกเราแกล้งคิวเทโอป้า อยู่ในบ้าน
เฮ้ยเจ๊เจ๊
เฮ้ยไม่ใจจริงเนี่ยไอ้เหี้ยร้องไห้ตาซึม
มา
เฮ้ยคิวเทโอป้าตาซึม
เอาของมา เอาของมา
ไอ้เหี้ยคนหนึ่งติดพนันคนหนึ่งเขาคนเลี้ยงข้าวคนหนึ่งเป็นขโมยตังค์
เอ้ยมันตาซึมจริงทุกคน
อยากเล่นอีกเหรอ
เสียใจเพราะอะไรเพราะพี่ไม่เชื่อใจเหรอน้อง
เนี่ย เอาตังค์กูคืนมา เด็กติดพนัน
เฮ้ยแล้วเราไปให้ได้ไงแล้วถ้าเขาโกหกอ่ะ
มันโดนจะเราโดนไล่ออกแล้วเนี่ย
ไม่แล้วมันก็เป็นปัญหาของเขาไง
ปัญหาของมึง
เอาแล้วเราให้ทำไม
คืนกูมา
เราให้ทำไม
พี่เคยบอกทีมแล้วใช่ไหมว่าแบบเวลาใครมาขออะไรถ้าเราไม่สบายใจหรือไม่สะดวกปฏิเสธ
คืนกูมา
อันนี้สะดวกเหรออันนี้สะดวก
สะดวกเหรอเนี่ย
อันนี้สะดวกเหรอที่ให้
คืนกูมา อยากใกล้คืนแล้ว
จะคืนไหม
เฮ้ยแต่อย่างน้อยเขาก็ปฏิเสธกอล์ฟนะแล้วให้แต่
เอาจริงเหรอเขาปฏิเสธเหรอ
ปฏิเสธเขาปฏิเสธกอล์ฟ
ไอ้นี่แปลกสุดแล้วไหมกูแต่งรถ200,000มึงบ้าปะเนี่ย
อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ
ไม่เป็นเครดิตให้กูแล้วเนี่ย ทีหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาล้อหนาซองแบบนี้ก็โดนไล่ออกแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเขาก็มีความซื่อสัตย์โจรขโมยของเขาบอก
เขายังบอกไง
แล้วก็กล้าปฏิเสธคนเนี่ยตอนนี้แต่อันแรกกับสองคนปฏิเสธได้เหมือนกันนะ
แล้วพี่ก็ไล่ผมออกอ่ะแล้วรู้ป่ะผมไม่รู้จะไปไหนเว้ย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
อุ้ยร้องไห้แล้ว
ผม
อนุร้องแล้ว
อ่ะจุ๊บตูดกู โอเค
มนุษย์อะมันอยู่ด้วยกันอะทุกคนนึกออกว่ามันต้องแบบว่าเข้าใจกันและกันทุกคนไม่ใช่ว่าแบบเห็นว่าซิมแบบว่าเชื่อคนง่ายก็มาหลอกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็คือปฏิเสธคนที่เป็นได้ยินเปล่าเดี๋ยวป้า
อย่านะอย่าให้กูเจอนะอย่าให้กู
ก็เดี๋ยวฝากนะครับก็ใครอยากดู homeless ของ Kyutae oppa ก็ไปดูช่อง Kyutae oppa ครับตอนนี้เขาทำของไปแล้วก็มาอยู่บ้านผมเนี่ยโดนแกล้งด้วยนะฮะก็เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะไปบ้านใครต่อกับซีรีส์ homeless ฝากผลงานให้ฝากเร็ว
โอเคไม่มีผลงานครับแต่มันเป็นเรื่องจริงครับ homeless อยู่ครับผมก็ ดูกันว่าผมจะไปนอนบ้านใครต่อนะแล้วก็
โอเค
ชีวิตที่ลุกขึ้นมาใหม่ครับผม
เป็นกำลังใจให้ Kyutae oppa ด้วยครับกดไลค์ subscribe ให้ช่อง Kyutae oppa ได้ปิดทางนะเป็นกำลังใจเขาด้วยเขากำลังจะเป็นคนใหม่นะ new คิวเท new คิวเท
เมื่อไหร่จะพูดชัด
กูติดกับมึงไงเกาหลีพูดไม่ชัดเลยตอนนี้โอเคตามเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ